คำพูดที่มีพลังศิลปะการพูดให้เหมือนนั่งในใจคน เป็นการใช้คำพูดอย่างมีประสิทธิภาพในการส่งสารหรือสร้างความประทับใจให้กับผู้ฟัง โดยการพูดที่ดีจะทำให้คำพูดของเรามีอิทธิพล และกระตุ้นความรู้สึก หรือการกระทำจากผู้ฟังได้อย่างดีเยี่ยมการพูดที่มีพลัง สามารถส่งผลต่อการตัดสินใจการสร้างแรงบันดาลใจ และการเปลี่ยนแปลง ทัศนคติของผู้ฟังคือการใช้คำพูดอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความหมายที่สามารถส่งผลต่อผู้ฟังทั้งในด้านการโน้มน้าวใจการสร้างแรงบันดาลใจ หรือแม้กระทั่งการกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในมุมมอง หรือการกระทำของผู้ฟังเพื่อให้คำพูดของเรามีพลังและน่าฟังสิ่งสำคัญ คือการฝึกฝน และเข้าใจในเทคนิคต่างๆ ดัง 20 ข้อที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ 1. การเลือกใช้คำที่มีความหมายลึกซึ้งคำพูดที่มีพลังไม่ได้หมายถึงแค่คำที่ฟังดูดีหรือไพเราะแต่หมายถึงคำที่สามารถกระตุ้นความคิดหรืออารมณ์ของผู้ฟังได้คำบางคำมีความหมายซ่อนเร้นที่สามารถทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งที่มีความสำคัญจริงงอเช่น การใช้คำว่า โอกาส แทนคำว่า เวลา หรือ การเดินทาง แทนคำว่า การทำงาน 2. การใช้การเปรียบเทียบ metaphor และภาพพจน์ imagery การใช้การเปรียบเทียบและภาพพจน์สามารถทำให้คำพูดของเรามีความน่าสนใจ และมีชีวิตชีวาตัวอย่างเช่น การเปรียบเทียบความสำเร็จในชีวิตกับการปีนเขาเพื่อให้ผู้ฟังสามารถเห็นภาพและรู้สึกได้ง่ายขึ้น 3. การใช้เสียงและจังหวะการพูดมีพลังไม่ได้หมายถึงการพูดด้วยเสียงดังเสมอไปแต่เป็นการใช้เสียงในเวลาที่เหมาะสม โดยการเปลี่ยนจังหวะการพูดเช่นการหยุดนิ่งชั่วขณะ หลังจากพูดประโยคสำคัญ หรือการใช้เสียงต่ำเพื่อสร้างความจริงจังและเสียงสูงเพื่อสร้างความตื่นเต้น 4. การใช้คำถามเพื่อกระตุ้นความคิดการใช้คำถามที่เปิดกว้าง สามารถกระตุ้นให้ผู้ฟังคิด และมีส่วนร่วมในการสนทนาเช่น การถามว่าคุณอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ไหม หรือ คุณจะทำอะไรถ้าคุณไม่กลัวที่จะล้มเหลว 5. การใช้คำพูดที่กระตุ้นความรู้สึกการพูดนี่มีพลังมักจะใช้คำที่สามารถกระตุ้นอารมณ์ของผู้ฟังได้เช่นการพูดถึงความสำเร็จความฝันความท้าทาย หรือการเสียสละ โดยอาจจะใช้คำที่สะท้อนถึงความลำบากการต่อสู้ หรือการเผชิญหน้ากับอุปสรรค 6. การเชื่อมโยงกับความรู้สึก และประสบการณ์ของผู้ฟังการพูดที่มีพลังมักจะสามารถเชื่อมโยงกับประสบการณ์และความรู้สึกของผู้ฟังได้ โดยการใช้ตัวอย่างหรือเรื่องราวที่ผู้ฟังสามารถสัมผัสได้เช่น การเล่าประสบการณ์ส่วนตัวหรือเหตุการณ์ที่มีความหมายลึกซึ้ง 7. การเน้นข้อคิดหลัก Key Takeaway การพูดที่ดีจะช่วยให้ผู้ฟังสามารถจำและเข้าใจข้อคิดหลักได้อย่างชัดเจน เช่น เมื่อพูดจบประโยคให้ผู้ฟังรู้สึกว่า นี่คือสิ่งที่ฉันต้องทำ หรือ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการทำ 8. การเชื่อมโยงกับค่านิยม และวิสัยทัศน์การพูดที่มีพลังสามารถเชื่อมโยงกับค่านิยมส่วนตัวหรือค่านิยมที่ต้องการสร้างให้กับกลุ่ม หรือองค์กร เช่น การพูดถึงความยุติธรรม ความเป็นเอกภาพ หรือความมุ่งมั่น เพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ หรือเป้าหมายที่ใหญ่กว่า 9. การใช้การเล่าเรื่อง Storytelling การเล่าเรื่องเป็นเครื่องมือที่มีพลังที่สุดในการพูดเพราะมันสามารถสร้างการเชื่อมโยงทางอารมณ์ และทำให้ผู้ฟังเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งได้มากขึ้น โดยการนำเสนอเรื่องราวที่มีความหมายเช่น เรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ หรือเรื่องราวที่สะท้อนถึงการต่อสู้และชัยชนะ 10. การแสดงออกทางกายภาพ Body Language แม้จะเป็นเรื่องของการพูดแต่การใช้ท่าทาง และการแสดงออกทางกายภาพ ก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้คำพูดของเรามีพลังการยืน หรือท่านั่งที่มั่นใจ การทำท่าทางที่เหมาะสม หรือการมองตาผู้ฟังสามารถทำให้คำพูดของเราแสดงออกได้อย่างชัดเจน และมีอิทธิพล 11 รู้จักจังหวะของการพูดการพูดที่มีพลังไม่ได้หมายถึงการพูดเร็วหรือเสียงดังเสมอไปแต่ต้องรู้จักจังหวะการพูดที่ทำให้คำพูดมีความหนักแน่น และเป็นที่จับใจ เช่นการหยุดนิ่งในจังหวะสำคัญ เพื่อให้ผู้ฟังได้คิดตาม หรือการพูดช้าๆเมื่อกล่าวถึงคำสำคัญ เพื่อให้ผู้ฟังเก็บความหมายได้ 12 การใช้คำที่ทรงพลังคำบางคำมีพลังในการกระตุ้น อารมณ์หรือข้อความคิดได้ดีกว่าคำอื่น เช่นคำว่า โอกาส การเปลี่ยนแปลง ความฝัน หรือการต่อสู้ คำเหล่านี้สามารถกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกหรือแรงบันดาลใจได้ดี 13 การใช้การเปรียบเทียบและการเล่าเรื่องการเปรียบเทียบหรือการใช้ภาพพจน์ช่วยทำให้คำพูดดูมีชีวิตชีวา และทำให้ผู้ฟังเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เช่นการพูดถึงการต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิตเหมือนกับการปีนภูเขา หรือการเดินทางไปยังความสำเร็จ 14 การใช้คำถามกระตุ้นการถามคำถามที่ท้าทาย หรือกระตุ้นความคิดสามารถทำให้ผู้ฟังมีส่วนร่วมในการคิดเช่น คุณอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ไหม หรือ คุณคิดว่าตัวเองสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้หรือไม่ 15 การแสดงออกทางกายภาพการใช้ท่าทางการยืน หรือการเดินที่มั่นใจ การมองตรงไปที่ผู้ฟัง หรือการใช้มือเพื่อเน้นย้ำคำพูดทำให้คำพูดมีพลัง และมีผลกระทบมากขึ้น เพราะผู้ฟังสามารถสัมผัสได้ถึงความมั่นใจ และความจริงใจของผู้พูด 16 การใช้คำพูดที่กระตุ้นอารมณ์การเลือกใช้คำที่สามารถกระตุ้นอารมณ์ เช่นความรักความหวัง ความกลัวหรือความท้าทายสามารถทำให้คำพูดของเรามีพลังมากขึ้น เช่น มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณแต่เป็นเรื่องของทุกคนที่คุณรัก หรือเราทุกคนต่างมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ 17 การเน้นประเด็นสำคัญการพูดให้มีพลังจำเป็นต้องเน้นสิ่งที่สำคัญที่สุดให้ผู้ฟังรับรู้และสามารถจดจำได้เช่นการสรุปข้อคิดสำคัญหลังจากที่พูดจบหรือการพูดซ้ำในประเด็นสำคัญในช่วงท้ายของการพูด 18 การใช้เสียงและความเงียบการใช้เสียงในระดับที่แตกต่างกันระหว่างส่วนที่ต้องการเน้น หรือกระตุ้นเช่นการพูดเบาๆก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นการพูดและเสียงดังเพื่อเน้นข้อความสำคัญ หรือการใช้ความเงียบเพื่อให้ผู้ฟังสามารถสัมผัสถึงความหมายของคำพูดได้ 19 การใช้ตัวอย่างและเรื่องราว การใช้ตัวอย่างหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์จริง ช่วยให้คำพูดของเรามีความน่าเชื่อถือ และมีพลังมากขึ้น เช่น การเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเอาชนะอุปสรรค หรือการประสบความสำเร็จจากความพยายาม 20 การพูดจากใจเมื่อคำพูด มาจากความรู้สึกจริงใจ และมาจากใจของผู้พูดมันจะมีพลังมาก่อขึ้น เพราะผู้ฟังสามารถสัมผัสได้ถึงความจริงใจ และความกระตือรือร้นของผู้พูดสรุปให้ฟังว่าศิลปะการพูดที่มี พลังจะทำให้คำพูดของเราสามารถสร้างความประทับใจในใจของผู้ฟังได้อย่างยาวนาน โดยการเลือกใช้คำที่มีความหมายลึกซึ้งการเล่าเรื่องการเน้นข้อความหลักและการแสดงออกที่ชัดเจน ทั้งนี้การฝึกฝนและการปรับปรุงการพูดให้ดียิ่งขึ้น ก็เป็นสิ่งสำคัญ ในการพัฒนาทักษะนี้การใช้คำพูดที่มีความหมาย และสามารถกระตุ้นความคิดหรืออารมณ์ของผู้ฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพการเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมการเลือกจังหวะการพูดการแสดงออกทางกายภาพ และการทำให้คำพูดของเรามาจากความรู้สึกจริงใจล้วนเป็นส่วนสำคัญในการทำให้คำพูดมี พลังและส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้ง